หลังฝังรากเทียมเสร็จเนี่ยเขาก็สงสัยว่าทำไมบางคนเนี่ยมีหมุดเลยเขาเรียกว่า healing abutment แบบในรูปเนาะแต่บางคนเนี่ยเย็บปิดเหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือเขาเรียกว่าใส่ cover screw นะครับ ก็หมอจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับ คือถ้าใครกระดูกดีการผ่าตัดไม่ได้ใส่กระดูกเยอะ ไม่ได้ใส่เนื้อเยื่อเทียมเยอะ เย็บแผลกลับได้ดี เป็นเคสที่ค่อนข้างง่าย หมอก็จะใส่หมุดปั้นเหงือกอ่าหรือเรียกว่า healing abutment นะครับ อันเนี้ยใส่แล้วก็รอพิมพ์ครอบเลย แต่ถ้าเคสไหนที่แบบต้องฝังรากเทียมลึกเข้าไปหน่อย ต้องปลูกกระดูกเยอะ ต้องปลูกเนื้อเยื่อเทียม หรือมีการปลูกเหงือกร่วมด้วย และเสี่ยงต่อมีการที่จะติดเชื้อกลัวรากเทียมหลุด เพื่อความ safe นะครับ หมอจะใส่แค่ cover screw เป็นน็อตเล็กๆ แบบในรูปครับ ปิดอยู่บนตัวรูของ fixture แล้วเราก็ดึงเหงือกเข้ามาแล้วก็เย็บปิดไว้เลย แล้วก็ sleeve ไปก่อน แล้วก็รอจนครบกำหนดแล้วค่อยมาต่อในส่วนของต่อ healing ทีหลัง แล้วก็ทำส่วนของครอบฟันบนรากฟันเทียมต่อไปครับ ก็แต่ละเคสนะครับ วิธีการรักษาแผนในการรักษาของหมอก็จะไม่เหมือนกัน ตัวหมอเองเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับเคสเคสนั้นให้มากที่สุดครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีของคนไข้ครับ